นี่ พวกเพื่อนๆผมเขาก็ คือพวกแพทย์นะฮะ
ครับ
เขาบอกเขาก็มีศีลห้าบริสุทธิ์เขาก็ไม่ได้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ขโมยอะไรเงี้ย ครบ แต่ว่าตามหลักเกณฑ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า พระองค์บอกถ้าใครมีศีลดีเนี่ย แล้วก็จะมีสมาธิ มีเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญา เพราะว่าตามหลักการว่าคนที่จะมีศีลดีก็ต้องมีสติรู้ ศีลเราจะไม่ผิดอะไรทำนองเนี้ย แต่คุยไปคุยมาเขาบอกเขาไม่เคยทำสมาธิเลย เพราะฉะนั้น <laughs> ผมก็อยากทราบว่า ทำไมในเมื่อเขามีศีลแล้วเขาก็ต้อง ทำมีสมาธิเกิดโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ
ถูกครับ
แล้วทำไมเขาบอกเขาสมาธิเขาไม่เป็น ทำไม่ได้
แต่ว่าเธอไม่ได้ถึงซึ่งศีลบริสุทธิ์จริง
เอาแต่เขาบอกเขาถือศีลบริสุทธิ์นะเขาบอกเขาไม่ฆ่าสัตว์
ถ้าเขาถือได้จริงๆหมอต้องพิสูจน์เขาได้ เขาก็ต้องพูดให้เราได้ว่าคนที่มีศีลบริสุทธิ์จริงเขาจะไม่ยอมที่จะให้ สิ่งใดก็ตามที่จะยุยงส่งเสริมให้เขาชั่วเนี่ย มาอยู่ใกล้ตัวเขา หากสิ่งนั้นจะเป็นคนก็ดีที่พยายามที่จะยุยงส่งเสริมให้เขาชั่วเขาต้องกล้าตำหนิติเตียนคนนั้นได้ ถูกไหมหมอ หลักของคนเนี่ยถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องพูดตรงๆว่าไอ้นี่มันทำให้เราตกนรกเราจะไปนิ่งทำไมล่ะ อย่างเขาชักชวนเอ้ยคุณ เย็นนี้ว่างไหมล่ะ ไปกินเหล้ากันเถอะ คิดหน่อยนะสังคมเพื่อนไม่ได้เจอกันมาต้องหลายปีแล้วนะนี่นัดกันนะนัดกันดิบดีนะที่นั่นที่นี่ไปกันนะเวลานั้นต้องไปนะไปกินเหล้ากินไปสังสรรค์กันหน่อยนะเธอว่าคือมีศีลห้า เธอบอก เดี๋ยวไปแล้วไปเจอกันนะ พอไปถึงบอกเอ้ยข้ารักษาศีลข้าไม่เอาหน่อยนิดเดียวนะไม่เป็นไรหรอก พระท่านไม่ว่าหรอกนะ เราไม่ได้กินจริงไม่ได้กินจัง กินนิดเดียวไม่เมาเราแค่ใส่ปากนิดนึงกินเพื่อให้เพื่อนเพื่อนเขาได้ เรียกว่าไม่ลืมความรักความเจอมาแต่ตั้งไหนแต่ไรไม่ได้เจอกันนานนะจิบกันนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ พอสุกเสาซีมากๆนะเอาก็ได้ก็ได้ นิดเดียวนะ พอนิดเดียวก็ไปกึบ เขาไม่เอาแล้วนะพอแล้วนะวางนะคุยไปคุยมาอีกหน่อยเถอะหน้าปะโถเอ้ยไม่ได้เจอกันมา10 ปีนะเว้ย นิดเดียวนะ กินมากกว่าชาวบ้านอีก <laughs>
แต่เรื่องฆ่าสัตว์เขาก็ไม่ทำหรือผิดศีลข้อเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ข้อเดียวก็ไม่ได้หมอแสดงว่าเราไม่ได้เคารพจริงในพระพุทธเจ้าสอนเรา
อ๋อ อืมก็เข้าใจ
แม้กระทั่งที่เขาพูดอย่างนี้เรายังไม่กล้าปฏิเสธ ก็จะบอกว่ายังไม่จะมายุข้าไปกินเหล้าข้าไม่กินถ้าคิดว่าถ้าข้าไม่กินเอ็งไม่คบข้าก็เลิกกันเลยก็ได้ แต่คิดว่าความดีความรักเพื่อนกันอาศัยเหล้าเรากูไม่ไปกับมึงหรอก มึงอยากจะไปไหนมึงก็ไป ถ้าเขากล้าที่จะปฏิเสธมันเลยอย่างเสียงแข็ง แล้วก็ไม่สนใจว่าเพื่อนจะถูกตัดความเป็นเพื่อนอย่างนี้ถือว่าเขารักษาศีลมั่นคง
พอจะเกิดสมาธิได้มั้ง
แสดงว่าเขาแน่วแน่กับสิ่งที่เขาคิดเขาเห็นเขามั่นใจในสิ่งที่เขาทำว่าสิ่งนี้เขาจะไม่ยอมผิดพลาดอีกต่อไปมันเป็นทางของนรกแน่ ถูกไหมล่ะหมอนั้นสมาธิของเขาก็ต้องมีเพราะเขาคิดพิจารณาเห็นอะไรเห็นสิ่งที่เป็นโทษของการทำลายศีล เห็นถึงคุณของศีล เห็นถึงความดีของพระพุทธเจ้าได้แสดงสมาธิเขาต้องดี ก่อนนี้ที่เขายังไม่มีการตั้งใจระมัดระวังและรักษาศีล ข้อใดข้อหนึ่งหรือว่าใน5ประการนี้เลยนะ คุณของพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่เคยเห็น ไหว้พระก็ไหว้ไปอย่างนั้นไม่รู้ว่าพระเจ้าดียังไง สิ่งที่พระเจ้าสอนจะทำให้เขาสุขยังไงเขาก็ไม่รู้ว่าสุขแบบไหน แต่พอเราปฏิบัติตามระมัดระวังในศีลได้ข้อใดข้อหนึ่งในทั้ง5ข้อเรารู้สึกเห็นว่าเราเริ่มมีความสุข เราไม่ต้องสูญเสียสิ่งที่เราเป็นความสุขที่เราไม่เคยได้มาก่อนว่าเราเริ่มมีความสุขมากขึ้น สิ่งที่เราต้องเคยสูญเสียเงินสูญเสียคนที่เรารักไม่พูดจาเราไม่ดีก็หายไปเรากลับได้คนที่รักกลับมา คือความสงบภายในบ้านก็มีมากขึ้นอะไรก็ดีขึ้นการงานก็ดีขึ้นมันเห็นนะหมอ
ครับ
เห็นความสุขว่าคนเรามันไม่ทำลายศีลมันดีนะมันมีความสุข นี่เลยไม่สงสัยในสิ่งที่พระเจ้าทรงสอนว่าคนมีศีลเนี่ยสุขติยันติ สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาใช่ไหมล่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถดับทุกข์ได้สีเลนะนิพพุติยันติมีอยู่โอกาสที่เราจะดับทุกข์ได้สนิทมีแน่ นั้นความเชื่อในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันเกิดจาก สมาธิ
อืม
เพราะถ้าสมาธิไม่ดีสมาธิไม่สงบปัญญาเหล่านี้มันมองเห็นไม่ได้หรอก คนอื่นเขาพูดเนี่ยเขาอาจจะสาธยายในคุณของพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้านะเป็นพระราชานะ ได้เลยเป็นจักรพรรดิก็ได้ฉันยังไม่เอาเลยนะฉันยังพยายามเสียสละอย่างนั้นปฏิบัติเพื่อเราแบบนั้นแบบนี้ให้เราพัฒนาไปเถอะ พัฒนาความดีไปเท่าไหร่เขาก็ไม่จับใจ เขาก็ไม่คิดจะปฏิบัติตามที่เราบอกหรอกมันไม่เหมือนว่าเจ้าตัว มันมีสมาธิแล้วเขาคิดเห็นด้วยตัวของเขาเอง แต่ว่าเขาต้องมีสมาธิหมอ
ครับ
จึงมีปัญญา เข้าใจถึงความดีของพระพุทธเจ้าได้ปัญญาต้องดี
แต่ศีลเนี่ยจะเป็น สองข้อทำได้สองข้อก็ยังไม่ดีสามข้อก็ไม่ดีต้องครบใช่ไหม
ต้องครบหมอ ต้องครบ
แล้วถ้าศีลครบเนี่ยเขาต้องนึกถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอ๋อพระองค์เป็นคนบัญญัตินี้ใช่ไหมเขาก็นึกต่อไปเรื่อยใช่ไหม
ความที่มันมีศีลนี่แหละ ความสงบของการ คิดชั่วหรือความสงบจากการวุ่นวายของจิตมันมี เพราะมันคิดแต่เรื่องดีถูกไหมหมอมันระวังจิตใจมันระวังจิตใจมันมีเมตตาจิตใจมันพรรณนาถึงความสุขจากการที่เราปฏิบัติไม่ละเมิดศีล เพราะจิตมันมีอยู่ในอารมณ์ที่มันสงบสบายในสมาธิมันเกิด ไอ้ตัวสมาธิมันเกิดมาเลยเห็นความดีของพระพุทธเจ้าได้ผมนี่แหละขอยืนยันเลย เรื่องของศีลเนี่ยผมชนมา ไม่ใช่น้อย และที่หมอพูดนะผมเป็นมาหมดเลย ประการแรกคือ ผมไม่เคยคิดว่า ตัวเองเนี่ยจะย่างก้าวมาในพระศาสนาเลยเห็นพระน่าเคารพเลื่อมใสไหว้พระแล้วจะรู้สึกอะไรตามมา ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านั้นที่ยัง ไม่มีศีลจริงจังแล้วเราจะไม่ไหว้พระเราจะไม่ไปทำบุญเราจะไม่ไปอะไรไปนะหมอ จนตอนที่เขาสมาทานศีลห้าเราก็รับมาศีลห้าเราคิดว่าเรามีแล้วศีลห้า ผมยังคิดว่าผมมีศีลห้าเหมือนอย่างที่เขาพูดเลย ผมก็ไล่ตัวเองว่าเราไม่ตั้งใจฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกผิดเมียใครไม่กินเหล้าเมายาไม่โกหกโมเท็จก็คิดว่าเราไม่มีเราไม่ทำ แต่มาเอาตั้งท่าจริงจังว่าเราจะรักษาศีลเพราะอะไรเราไม่อยากที่จะกลายเป็นคนที่ตกนรกอ่ะ คนอื่นเขาทำดีได้ทำไมกูทำไม่ได้วะ ผมคิดอย่างนั้น ผมก็เลยตั้งใจรักษาแต่ว่า5ข้อมันเกินกำลังเราไปหน่อยเพราะวาสนาเรา มันคงจะเป็นวาสนาเลวซะมากมากกว่าดีอ่ะเอาทีละข้อดีกว่ามั้ง คิดในใจว่างั้น หมอผมทำไปทีละข้อแล้วทำข้อเดียวอ่ะปาณาติบาตข้อเดียว ระวังสัตว์2ชนิดนั้นน่ะยุงกับมด ตลอดเวลา3เดือนเต็มเลยนะ ทุกวันไม่เคยพลาดจากการคุ้นคิดแต่เรื่องนี้ทำตลอดระวังตลอดพิจารณาสิ่งนี้จนมันมีความเป็นปกติ ครบในข้อนั้นแหละว่าเราไม่ทำแล้วตลอดชีวิตสบายใจแล้ว เหตุผลทั้งปวงมันเกิดขึ้นทำให้เราเข้าใจกฎของความเป็นธรรมดาเข้าใจว่าสิ่งที่ เรากระทำลงไปไม่มีเจตนามันไม่ผิดมันไม่เป็นโทษแน่เพราะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นโดยปกติโดยเหตุแห่งกรรม ของสัตว์ที่มันมีอยู่แล้วมันไม่ใช่เหตุจากเรา แต่เพราะว่ากรรมของมันมันทำให้เราเนี่ยเผลอไปโดนมันตาย มันก็เลยต้องตายไปตามกรรมของมันมันไม่ได้ตายเพราะการกระทำของเรา เพราะเราไม่มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ยุยงไม่ได้ยินดีกับใคร พอปัญญามันใคร่ครวญพิจารณาจนครบถ้วนก็รู้สึกว่าการระวังเรื่องศีลข้อแรกในปาณาติบาตมันก็ไม่รู้สึกหนักอกหนักใจ3 เดือนเต็มนะ ถึงจะเริ่มคลี่คลายในเรื่องของความหนักอกหนักใจในการรักษาศีล พอ3 เดือนได้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5มาได้หมดในเวลา5 นาทีเท่านั้นแหละ
อืม
ไม่ต้องไปไล่อะไรมากเลยเพราะทุกข้อเรื่องเหตุผลเดียวกันคิดเหมือนกันใช้กำลังใจเท่ากันปัญญารู้ในความจริงเท่ากัน นั้นในระหว่างที่เรามีการใจจดใจจ่อในการระวังข้อใดข้อหนึ่งเราก็มีทั้งความตั้งใจรักษามีทั้งสมาธิคือใจจดใจจ่อกับการรักษา มีการใช้สติปัญญาคิดพิจารณาในเหตุความเป็นมาของสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดจากเราหรือมันเกิดจากอะไร แต่เราแยกแยะว่าได้ว่านี่ไม่เราไม่เป็นผู้ทำแต่ทำไมมันจึงเกิดอ๋อมันเกิดเพราะวิบากกรรม ของคนของสัตว์เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าเราหมดซึ่งความตั้งใจสักตัวเดียวเราก็ไม่บาป เราไม่ตกนรก เราไม่ต้องกลัวตกนรกแล้ว หมอเชื่อไหมว่าสมัยก่อนผมอยู่กับแม่ของคุณแม่เนี่ยผมไม่เคยรู้สึกว่าคุณแม่ผมดียังไงเลยผมรู้สึก ผมรักแม่ผมรัก เวลาจะไปไหนก็ไหว้ขามากลับบ้านก็ไหว้เหมือนกันปกติคำสอนท่านสอนอะไรแล้วก็ปฏิบัติตามแต่ใจเราไม่ถึงแม่เราเลย ไม่เคยเห็นแม่แล้วมันมีความสุขมันมีใจมันรู้สึกมันมีความสุขข้างในไม่เคยได้อะ แค่เราได้เห็นเขาก็รู้สึกว่าดี มันเป็นภาระอย่างหนึ่งในฐานะลูกเห็นแม่ แล้วแม่ก็ทำกับลูกอย่างนี้เราก็ทำกับแม่ด้วยความเคารพแค่นี้มันเป็นปกติของคนที่ถูกอบรมมา ผมว่าอย่างนั้น แต่ผมไม่ได้ความรู้สึกว่าแม่เราดีเหลือเกินกับเราเหลือเกินเรานี่อยากจะทำอะไรให้แม่เรามีความสุขบ้างเหลือเกิน ความคิดแบบนี้ไม่มีเลยหมอ แต่พอรักษาศีล ห้าครบถ้วนหมอ ผมจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ อะไรที่ทำให้แม่ได้ผมทำหมดเลย ไม่ว่าเรื่องอะไร หุงข้าวให้จัดอาหารให้ทำกับข้าวแม่ชอบอะไรไปทำให้แม่กินกลับมานวดให้แม่ทุกอย่างปฏิบัติวัตถุทำทั้งหมดอะ ที่สามารถทำได้ เราก็จะทำ อะไรที่ส่งเสริมให้ท่านดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟังธรรมบ้างแล้วก็พยายามเสียงหลวงพ่อเปิดให้ท่านฟังเปิดตอนไหนเปิดท่านนอน พอท่านเข้าห้องนอนปุ๊บผมเปิดเลย เปิดดังๆเปิดไปไม่กี่วันแม่บอกเปิดยังไงลูกเดี๋ยวลูกไม่อยู่ เราก็เมื่อก่อนผมไม่สนใจผมไม่ได้รู้สึกว่าผมต้องทำอะไรให้กับแม่เป็นสุข รู้แต่ว่าตัวเองต้องไปทำตามภาระของเราเราไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปเราไปทำงานแล้วก็ไปแล้วออกจากบ้านเราก็ออกจากบ้านก่อนออกแล้วก็ไปบอกเขากลับมาแล้วไปบอกเขาเป็นภาระ เป็นตามคำสอน ผมทำเท่านั้นแต่ศีลมันทำให้เราเห็นความดีของผู้มีพระคุณได้พ่อแม่เห็นได้ครูบาอาจารย์เห็นได้พระพุทธเจ้าเห็นได้พระธรรมเห็นได้พระอริยสงฆ์เห็นได้มันแปลกหมอ ปัญญาพวกนี้มันมาจากไหน ใครก็สอนเราก็สอนครูบาอาจารย์ก็สอนพ่อแม่มีคุณอย่างนั้นมีคุณอย่างนี้ครูบาอาจารย์ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ก็ได้ฟังมาตั้งแต่เด็ก แต่มันไม่ได้เข้าไปใน หัวจิตหัวใจเราสักหน่อย แต่เวลาเราปฏิบัติตั้งใจรักษาระวังระมัดระวังในศีล พอมันได้ทั้งการระวังความชั่วได้ทั้งสมาธิจากการระวังความชั่วได้ทั้งปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจในสิ่งที่ทำความชั่วว่าทำนั้นเป็นผิดถ้าเราไม่ทำได้เจตนาเราไม่ผิดแค่นี้เท่านั้นนะ มันทำให้ใจเราโหเห็นความดีแม่เราเรารักมากรู้สึกว่าแม่เราดีกับเราเหลือเกินแม่เราประเสริฐกับเราเหลือเกินพ่อแม่ชื่อประเสริฐอยู่แล้วด้วย เลยประเสริฐใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นคนที่มีศีลบริสุทธิ์ สมบูรณ์ก็คือ เขามองอะไรพับในปัญญาเขาเข้าใจหมดใช่ไหมฮะ ที่คนมีศีลบริสุทธิ์โดยสมบูรณ์เนี่ย
มันมีปัญญามันเกิดขึ้นเองมันสามารถยับยั้งความชั่วได้เองไม่ต้องมีคนสอน
ครับ
ความดีของคนอื่นไม่เคยเห็นก็เห็นได้ มันเห็นได้เองไม่ต้องใครมาตักมาเตือนมาสอน มันยับยั้งความชั่วได้ตัวมันเองได้ดีโดยไม่ต้องใครมาสอนเพราะว่ามันเป็นผลจากสมาธิที่มีศีลเป็นเครื่องรองรับขัดใจขัดเกลาใจนะหมอนะ
ถ้าเราแถมอีกสักหน่อยว่าถ้ามีศีลบริสุทธิ์แล้วเนี่ยคนคนนั้นที่มักจะ อยากจะทำทานด้วยใช่ไหมควบคู่กันไปใช่ไหม
คือการทำทานเนี่ยมันเกิดจาก หนึ่งก็คืออุปนิสัยเราด้วยถ้าเราเป็นคนชอบทำมันก็คงจะทำไม่ยาก แต่ถ้าเราไม่เคยคุ้นเคยในการทำแล้วก็ยากหน่อยว่าไงว่าไอ้สองตัวอย่างเนี้ยมันก็ยากหน่อย ในเรื่องทำทานเนี่ย ผมไม่ค่อย คุ้นในการทำทาน นักเท่าไหร่ในตอนระยะที่ยังไม่บวชนะหมอนะ
ครับ
ผมก็แค่กตัญญูกับครูบาอาจารย์เนี่ยอาก็เนี่ยเป็นครูผม ไอ้นี่เขาหลานครูผมไอ้สองคนเนี่ย มาพอดีเลยเนี่ย อันนี้มันแฟนหลานผม อย่างเงี้ยมาด้วยกัน อันนี้ว่า ผมก็ได้รู้แต่ว่าสิ่งที่ผมให้คือให้ครูให้แม่ให้ครูให้แม่ ไม่ได้อะไรกับคนอื่นเขา กับเพื่อนที่ร่วมเล่นดนตรีด้วยกันก็ให้เขาอะไรช่วยเหลือเขาได้ผมก็ช่วยผมไม่รู้ว่าผมจะต้องไปทำทานอะไรไปสงเคราะห์คนที่ตรงไหนใครก็เดือดร้อนและสัตว์เดือดร้อนยังไงนะ
ครับ
ตรงนี้ไม่เคยคิดหรอก โมทนาลูกซื้อเก่งๆเว้ย เละๆเอาอะไรไหมวะ เด็กๆเร็วด้วย เองงั้นหมอ
ครับ ถ้าคนมีทานเป็น ทำทานปกติไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกเขาก็จะ เหตุของทานเนี่ยให้เกิดให้ทำให้ ปฏิบัติศีลให้ดีขึ้นด้วยใช่ไหมพวกเริ่มทานก่อนเนี่ย
คือทานมันสอนให้เรามีเมตตา
ครับครับ
เรื่องของเรื่องเวลาเรารักษาศีลมารักษาง่าย
ครับเข้าใจแล้วครับ
รักษาง่าย
อ๋อ ถ้าเริ่มมีทาน แต่ว่าถ้ามีทานแล้วไม่รักษาศีลมันก็ไม่ฉลาดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ก็แสดงว่าความเมตตามันยังอยู่ในขอบเขตจำกัด มันยังไม่มีเมตตาที่จะเผื่อแผ่ไปกับคนและสัตว์โดยทั่วไป หมายความว่าเอาเวลายุงกัดมันไม่เมตตาแต่มันเมตตาหมาในบ้านมัน เพราะหมามันเป็นเรารักมันนี่ มันเราเลี้ยงมันใช่ไหมเรามันน่ารักขนเขินมันยังเต็มตัวเนี่ยถ้าขนมันร่วงหายไปวงวงวงแหว่งก็คงจะเมตตาฝากพระที่วัด เนี่ยใช่ไหมล่ะพอดีขนมันเต็มตัวดีมันน่าแล้วขนปุยดีก็เลยเมตตาเอ้ยกินไว้ซื้อนู่นซื้อนี่กินแต่ยุงมาพวกมึงมายุ่งกับกูทำไม นี่หมอ แสดงว่าการให้ทานมันไม่ได้ให้ด้วยความอยากให้เขาเป็นสุขแต่มันให้เพราะว่ามันชอบอยากจะให้เฉยๆให้เพราะว่านี่มันเป็นความรักที่เขาเป็นส่วนตัวให้เพราะนี่เขารักเรารักอ่ะเรารักเราก็ให้อ่ะแต่มันไม่เป็นการให้เพราะความเมตตาสงสารนี่
อ๋อ
มันให้เพราะว่ามันมีความรักแบบเสน่หาบ้างความรักที่ปรารถนาให้สิ่งนั้นมาอยู่กับเรานานๆบ้างเราก็ให้ หวังว่ามันจะได้อยู่กับเราใช่ไหมล่ะแต่ไอหมาตัวโปรดมันอยู่กับเราให้มันกินมันก็ยังอยู่เราเดี๋ยวก็หาเรามันก็เรียกหาเราเรื่อยไปแล้วก็มีความชื่นใจใช่ไหม
ครับ
แต่เราไม่ให้มันมันก็งอนเดี๋ยวมันก็ไม่มาหาเราอย่างเนี้ยมันเป็ดนั่นแหละ แล้วไม่ให้เดี๋ยวมันก็เดินหนีตับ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 เนี่ยแต่เราให้นะโอ้ยวิ่งตามไม่เลิกว่างั้นเถอะ ก็ไม่ได้ว่าเองนะ ยกตัวอย่างก็ฟังเฉยๆอย่างเนี้ยหมอแต่ถ้าเราให้ด้วยความเมตตาเนี่ยเขาก็รับรู้ด้วยความเมตตาแล้วก็ต้องให้กับทุกสัตว์ทุกตัวเหมือนกับตัวที่เรารักสิเขาจะเรียกว่าการให้ทาน ทานมันจำกัดเฉพาะแสดงว่าเราไม่ได้ให้ทาน เราโลภ
อืม
เราให้เพราะความอยากได้สิ่งที่เรารักนะมันอยู่กับเรา เราเสียดายสิ่งที่เรารักก็จะไม่อยู่กับเราเราก็ต้องคอยให้คอยสงเคราะห์คอยไอ้นั่นไอ้นี่
อืม
ประจบประแจงมันเรื่อยๆไปใช่ไหมล่ะตีไม่ได้ตบไม่ได้ไปทะเลาะกับมันไม่ได้แล้วก็กลัวมันจะอะไรเลิกรักเรา
ครับ
ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเป็นยุงเป็นมดไปนู่นมันไม่ประจบประแจงเรามันกัดเราอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วหมอจะเมตตามันยังไงถ้าเราไม่ให้ทานน่ะ กูทำทานว่ามันกัดกูไม่เป็นไรนะ นิดๆหน่อยๆกินเลยกูเลยเอาไว้ที่กินไปอย่ากินเยอะนะเชื้อมาฝากกูไม่ได้นะ มึงรีบกินแล้วรีบไปนะ เดี๋ยวตำรวจมา คือถ้าเราให้ทานมันก็ต้องเป็นลักษณะของคนมีเมตตาไม่จำกัดถูกไหมหมอ
ครับ
ให้คนก็ได้ให้สัตว์ก็ได้ให้คนเป็นมิตรเราก็ได้คนที่ประทุษร้ายเราก็ได้ถ้าเขาเดือดร้อนนะแต่เขาอยากจะรับความช่วยเหลือจากเราด้วยความยินดีเราก็ให้ แต่ถ้าเขาเป็นศัตรูแล้วเขาไม่ยินดีในสิ่งที่เราให้เราก็อย่าไปฝืนใจเขาเราก็ไม่ให้ เอาแค่นั้น
แต่บางคนทำสังฆทานว่า โอ้โหกิจการเราดีเหลือเกินการค้าดีมาก หรือ ทำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนี้ เป็นการทำทานสังฆทานที่หวังผลนะฮะมีความโลภนะ
อันนี้ทำเพราะความโลภ ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเห็นแก่พระนี่ สังฆะก็ต้องเห็นแก่พระไม่ได้เห็นแก่ตัวเองนี่หมอ
ครับ
ไอ้นี่มันทำสังฆะก็ต้องการให้ฐานะตัวเองรวยใช่ไหมร้านรวยร้านดีขายของคล่องตัวนะว่า บนเพื่อจะให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างให้เทวดาบ้างได้ช่วยเราจะได้สบายขึ้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่เห็นแก่พระเลยอ่ะ
งั้นพวกนี้ก็ตัวระวังตัวก็มีศีลอาจศีลอาจจะไม่ดีก็ได้ใช่ไหมแม้ก็ทำ
ยังไม่ดีแน่
ครับ
สังฆทานต้องให้พระ
ครับ
ถ้าเธอถวายพระไม่ให้พระนะให้อะไรอ่ะ ให้พระเห็นเฉยๆเหรอ ยกมาเป็นกระป๋องกระป๋องนะให้พระไหมล่ะ ก็ต้องให้พระใช้ใช่ไหมล่ะพระให้พระใช้เธอก็ต้องเลือกหน่อยว่าของนี้เป็นเก่าหรือยังของนี้เขาค้างในกระป๋องนานหรือเปล่าของนี้พระใช้ได้ไหมมันเหมาะกับพระหรือเปล่า พระจำเป็นสิ่งนี้ไหมไม่จำเป็นสิ่งนั้นไหมควรเลือกไหมล่ะถ้าเราตั้งใจให้พระ เราก็ต้องเลือก อาหารการกินเราก็ต้องเลือกของใช้ของสงฆ์เราก็ต้องเลือกประโยชน์ที่จะตกต้องกับสงฆ์ยังไงเป็นส่วนรวมเราก็ต้องเลือกอันนี้เราเรียกว่าเราให้พระแต่เราให้ไม่เจาะจงพระองค์ใดองค์หนึ่งเราให้เป็นหมู่คณะเขาเรียกว่าสังฆทาน อย่างนี้มันถึงจะเป็นผลสังฆทานเต็มสมบูรณ์ดี แต่สังฆทานที่หวังผลตอบแทนเพื่อตัวเองได้ประโยชน์จากการเอาของไปถวายสงฆ์เนี่ยนะและไม่สนใจสงฆ์เลยนะ
อืม
อย่างเงี้ย หมอมันจะเป็นสังฆทานที่สมบูรณ์ตรงไหนล่ะทำได้ไม่ได้ทำด้วยความเคารพพระเลย
อืม
ทำเพราะตัวเองอยากได้อานิสงส์ของทานคิดว่าสังฆทานเป็นบุญใหญ่สังฆทานสะเดาะเคราะห์ได้สังฆทานทำให้เรานั้นรวยได้สังฆทานทำให้เราพ้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นได้กูถวายสังฆทานดีกว่า
อืม
บอกไปสังฆทานวัดนู้นสิสังฆทานวัดนี้สินั่นก็มีของเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ไป เดี๋ยวเวลาจ่ายเรียกนิมนต์นิมนต์พระหน่อย เดี๋ยวฉันจะถวายสังฆทานไปไหนหมดเนี่ย แล้วไม่มาองค์เดียวทำไมครบสี่องค์ดิ ไอ้เนี่ย จ้าจ้างั้นแหละ หมอ เป็นหมอออกเป็นรับไหมล่ะ